ตั้งแต่ได้ที่สูบลมแบบเท้าเหยียบมา ก็ยังไม่เคยได้เข้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อีกเลย เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ยางแบนยางอ่อนเมื่อไหร่ก็ใช้ที่สูบลมตัวนี้แหละ เมื่อก่อนยังไม่มีที่สูบลมแบบเท้าเหยียบ เวลามอไซค์ยางอ่อนยางแบน ก็ต้องขี่บดไปหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ กว่าจะถึงร้านก็ไกลแสนไกล แถมดีไม่ดีต้องเปลี่ยนยางใหม่ด้วยซ้ำไป ยางรถมอเตอร์ไซค์ใครชอบแบนแบบเราบ้าง ยิ่งไม่ค่อยได้ขี่นะ แบนบ่อยมาก ตั้งแต่ได้ที่สูบลมแบบเท้าเหยียบมา ก็ไม่เคยปล่อยให้รถยางแบนหรอก เพราะว่าถ้ารู้สึกว่ามันอ่อนก็สูบเลย ดีกว่าให้มันรั่วแล้วไปเปลี่ยนยางเสียเงินหมดไปอีกมากมาย มีติดบ้านไว้ใช้ยามฉุกเฉินดีมากเลยสำหรับบ้านใครที่มีมอเตอร์ไซค์มีจักรยาน แต่จริงๆ แล้วเขาก็ใช้ได้หลายอย่าง สูบรถยนต์ก็ได้ แต่เราไม่กล้าสูบหรอก เราแรงไม่ถึง บางคนก็เอาไว้สูบฟุตบอล หรือบางคนเขาก็เก็บไว้สูบสระว่ายน้ำที่เด็กๆ ชอบเล่นเวลาสงกรานต์ ใช้งานได้จริงและมีประโยชน์มากมาย ตอนไปกดสั่งมาราคาไม่ถึง 100 ด้วยซ้ำไป แต่ทางร้านเขาก็มีหลายขนาด มีหัวคู่หัวเดี่ยว แต่เราคิดว่าอันนี้ก็พอแล้ว สำหรับใครที่อยากได้มาไว้ใช้งานกับจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พิกัดตะกร้าด้านล่างมุมซ้ายมือเลยนะ